สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดป้ายศาลขุนหารพิทักษ์ไพรวันเขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายก วันนี้เวลา 13:42 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปเขื่อนขุนด่านปราการชล ตำบลหินตั้ง อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกทรงเปิดป้ายศาลขุนหารพิทักษ์ไพรวันหรือศาลเจ้าพ่อขุนด่าน กรมชลประทานและหน่วยงานต่างๆร่วมกันจัดสร้างศาลขุนหารพิทักษ์ไพรวันหรือศาลเจ้าพ่อขุนด่านบริเวณฝั่งขวาของหัวงานเขื่อนขุนด่านปราการชลเป็นอาคารทรงไทยประยุกต์กว้าง 11 เมตร 50 เซนติเมตร ยาว 16 เมตร 80 เซนติเมตร พร้อมจัดสร้างรูปหล่อสำริดขุนหารพิทักษ์ไพรวันสูง 171 เซนติเมตรและมีพิธีเชิญขึ้นประดิษฐานที่ศาลเจ้าพ่อขุนด่านเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมา ในการนี้ทรงปลูกต้นไม้ทรงปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดและพันธุ์นกปรอดหัวโขนจากนั้นได้ทอดพระเนตรนิทรรศการ 4 ทศวรรษขุนด่านปราการชลแสดงประวัติเขื่อนขุนด่านปราการชลและข้อมูลโครงการชลประทานนับตั้งแต่วันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไปทอดพระเนตรบริเวณที่มีพระราชดำริให้ก่อสร้างเขื่อนเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2519 นิทรรศการความเป็นมาการจัดสร้างศาลเจ้าพ่อขุนด่านที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชกระแสให้ติดป้ายโลหะจารึกประวัติขุนหารพิทักษ์ไพรวันเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีและเชิดชูเกียรติของท่านให้ปรากฏว่าเป็นผู้ดูแลเขตแดนเมืองหน้าด่านในสมัยกรุงศรีอยุธยาไม่ให้ข้าศึกเข้าประชิดเมืองหลวงได้ นอกจากนี้ยังทอดพระเนตรนิทรรศการผลการดำเนินงานการจัดทำหลักสูตรการชลประทานเบื้องต้นที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริให้กรมชลประทานและหน่วยงานด้านการศึกษาร่วมกันบูรณาการพัฒนาเป็นหลักสูตรการชลประทานขั้นพื้นฐานระดับประถมศึกษารวมถึงจัดกิจกรรมยุวชลกรเรียนรู้งานชลประทานเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนได้เข้าใจงานชลประทานมากขึ้นด้วย วันนี้เวลา 15:40 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปศูนย์การค้าสยามดิสคัฟเวอรี่ทรงเปิดงานวันล้างมือโลกประจำปี 2557 ซึ่งมูลนิธิคุณแม่คุณภาพร่วมกับกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข สมาคมโรคติดเชื้อในเด็กแห่งประเทศไทย วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกและหน่วยงานต่างๆร่วมกันจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 5 เพื่อเสริมสร้างให้เยาวชนและคนไทยมีสุขอนามัยที่ดีด้วยการล้างมือเป็นประจำเพื่อลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรีย นอกจากนี้เพื่อร่วมรณรงค์การล้างมือในวันล้างมือโลกประจำปี 2557 ตามที่สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ 15 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันล้างมือโลกเพื่อเป็นการรณรงค์กระตุ้นให้เด็กเยาวชนและประชากรทั่วโลกให้ความสำคัญกับการล้างมือด้วยสบู่อย่างถูกวิธีเป็นประจำเพื่อป้องกันการติดเชื้อโรคที่สำคัญได้ทางหนึ่งในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการและกิจกรรมที่จัดขึ้นภายใต้แนวคิดมือน้อยตะลุยโรคโดยจำลองการใช้ชีวิตประจำวันและการสัมผัสสิ่งต่างๆภายในโรงเรียนของเด็กๆที่อาจเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคพร้อมขั้นตอนของการล้างมือด้วยสบู่อย่างถูกวิธี 7 ขั้นตอนเพื่อปลูกฝังสุขอนามัยที่ดีช่วยป้องกันเด็กจากเชื้อโรคตลอดจนการลดปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆเช่นไข้หวัดท้องร่วงผิวหนังอักเสบและตาแดงได้ถึง 50% จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ